มุราดสกินนี้เสียกี่ปอง หลายคนก็อาจจะสงสัยนั่นแหละ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมค่ะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะมาลองสุ่มเล่นๆให้ดู โอ้โห ดอกแรกก็เป็นเพชรแดงแจ๋เลยค่ะ อ่ะไหนลองสุ่มให้คุณผู้ชมดูละกัน ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย เอ้า มาแล้วอ่ะดวงแรกของเราป้ายประกาศค่ะ อ่ะต่อเลยต่อเลยอ่ะขออนุญาตสุ่มนะคะว่าเราจะได้อะไร อ่ะมาอีกอย่างที่สองเป็นลูกแก้ว3ลูกค่ะ ต่อไปค่ะอย่างที่3อ้าวไปไปมามาเราก็ได้ลูกแก้วมาอีกลูกหนึ่งอ่ะไหนต่อไปอีกสิเราจะได้อะไรเอ่ยอ้าวทำไมมันออกง่ายจังล่ะทุกคนเอ๊หรือว่าเราอาจจะดวงดีไปไปมามานะคะ เราก็ได้ท่าเต้นมูราแต่สำหรับหญิงแล้วนะคะ skin นี้หญิงไม่เอานะคะมาคำนวณเล่นๆดีกว่าว่าเราจะหมดกันเท่าไหร่ ดูได้ที่นี่เลยค่ะกฎกติกานะคะ ถ้าสมมุติเราดวงไม่ดีเหมาทั้งหมดก็จะประมาณ 5,293 เนี่ยเป็นไงป้ายประกาศนะคะ
ปอง
หญิงก็ได้มาแล้ว แต่ว่ามันต้องใช้กับ skin นั้นนะคะ หญิงก็ไม่มี ซึ่งถามว่า skin นี้สวยไหมก็สวยนะคะ แต่ตัวหญิงเองก็ต้องขอผ่านก่อนเนาะแล้วทุกคนล่ะเอา skin นี้กันมากหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้จ้า